ขอขอบพระคุณทุกความไว้วางใจในมาตรฐานและบริการของเรา
ค่ะ ชอบงานหลังการขายค่ะ
ชอบงานหลังการขายที่นี่มากเลยค่ะ
ทุกความใส่ใจของการดูแลรถยนต์ เพื่อให้ผลงานเป็นที่พึงพอใจถึงที่สุด
ชอบงานที่ Albatros มากครับ
ครับชอบบริการหลังการขายนะครับให้บริการดีมากเลยครับ
ขอบพระคุณที่ให้เรามีโอกาสให้บริการคุณ
ใช้บริการ Albatros มาเป็นปีที่ 4 แล้วครับ บริการหลังการขายยอดเยี่ยมมากครับ ได้ดั่งใจสามารถบอกได้มีร่องรอยตรงไหนให้ช่วยขัดออกได้น้องบริการให้เต็มที่ดีมากๆเลยครับผมยอดเยี่ยมครับขอบคุณมากครับ
ชอบงานหลังการขายที่นี่ค่ะ เยี่ยม
หากคุณมีคำถามเกี่ยวกับการดูแลรักษารถยนต์ อย่าลังเลที่จะปรึกษา เรา Albatros Full Protection Center
พอใจมากค่ะ น้องๆน่ารัก ใจแนะนำค่ะ